ครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามา ชม การทำงาน สั่งงานด้วยเสียงนะครับ ผ่านเจ้าตัว Alexa ตัวนี้นะครับ ก็ก่อนก่อนหน้านะครับ เราก็พัฒนาโดยต้องผ่าน
There is a Connor on Shop G three hundred,
A อันนี้ พอดีเมื่อกี้เรียกชื่อ เขา
Coburn Gateway Shopping Center eight sixteen Beeliar Drive. Do you want to call that one?
ให้เขา โอเค ตัวนี้ จะเป็นเฟิร์มแวร์ Beta นะ
seven slash eight Westfield Boulevard Ellen Sterling Boulevard, and three, Connor on Murray Street.
ครับซึ่ง สามารถ Discovery นะ ครับ Device นะครับเป็นไอ
Would you like to call the first,
โอ แล้วก็ สามารถ
second, or third?
ควบคุมผ่านเสียงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการ config กันนะครับ แล้วก็การ Discovery นะครับ ว่าจะเจอยังไง แล้วก็ตั้งค่ายังไงในการสั่งคำสั่งเสียงนะครับผมไปชมกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาต่อกันเลยนะครับ เพื่อนๆทุกคนครับ อันนี้เราก็ ผมก็จะเสียบปลั๊กนะครับ ซึ่งถ้ายังไม่ config Wi-Fi ก็จะขึ้นไฟสีฟ้านะครับ แต่ถ้าเกิดเขาเกาะ Wi-Fi ได้ไฟสีฟ้าก็จะดับไปนะครับ จากนั้น ในโหมดผ่าน mobile application ของเรานะครับ ก็ยังจะใช้งานได้เหมือนเดิม นะครับ ไม่ว่าจะสั่งผ่านมือถือ สั่งผ่านตัวเซ็นเซอร์นะครับ หรือว่าจะสั่งผ่าน แอปพลิเคชัน หรือว่า อะไรต่างๆ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ นะครับ เราก็จะสามารถ <coughs> สั่งงานผ่าน mobile application แล้วก็ตั้ง timer เวลา ผ่าน mobile app ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ทีนี้เราจะเพิ่มเติมในส่วนของสั่งงานนะครับ ผ่านเสียงนะครับ โอเค วิธีการนะครับ เมื่อเรา set up Wi-Fi เราควบคุมผ่านมือถืออะไรเรียบร้อย แสดงว่าเขาออนไลน์ปกติแล้วนะครับ เราก็จะเอาอุปกรณ์รับเสียงตัวนี้ เราจะไม่เรียกชื่อเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะ รับคำสั่งขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นตัวรับเสียงนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆดาวน์โหลด โปรแกรมนี้นะครับ ซึ่งยังเรียกชื่อ เดี๋ยวเขาก็จะ ตื่นเต้นขึ้นมานะครับ เปิดแอปพลิเคชันลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ของเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เขาก็จะเจอ device นะครับ ว่าเป็น อุปกรณ์อะไรต่างๆ นี่นะครับ ก็จะเจอตัวนี้ของผมก็จะเป็นตัว Echo Dot นะครับ Gen สาม นะครับ แล้วก็ ผมก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่ผมได้ทำการ Beta Test อยู่นะครับ ก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่ก็เลยวันนี้จะเป็น Beta Test ในส่วนของที่เป็น สี่ Channel นะครับผม เมื่อมาที่เมนู Device อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะสั่งให้เขานะครับ Discovery Device นะครับ ซึ่งในรุ่นของ สี่ Channel นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเจอ ขึ้นมาเป็น สี่ สี่ device เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าแต่ละ device เนี่ย สี่ channel เนี่ยเขาจะมองว่าแต่ละ device เพราะว่าเขาจะแยกเป็นคุมแต่ละวงจรนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เขา discovery อย่างนี้นะครับ Alexa discovery device
Starting discovery. This will take a few moments. Power on your new devices now, and if needed, put them in pairing mode.
เขากำลังค้นหาอยู่นะครับ แล้วก็หน้าจอแอปนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ประมาณ สี่สิบห้า วินาทีนะครับ โดยประมาณ
I found and connected five new devices including lights. Try saying, turn off six B fifty-four oh two underscore R Y three.
อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ อ่า เมื่อเรา refresh นะครับ เราก็จะเจออุปกรณ์ใหม่ขึ้นมา นี่นะครับ อุปกรณ์ใหม่นะครับ ก็จะขึ้นมา ครับ หลังจากเมื่อกี้นะครับ เมื่อเรา Discovery ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า ถ้าเกิดอุปกรณ์เรามีเยอะเนี่ยครับ เราจะไม่สับสน เพราะว่าจะมี serial ของอุปกรณ์นำหน้าตามด้วย อาร์ วาย สอง อาร์ วาย สี่ อาร์ วาย หนึ่ง นี่ครับ ก็คือเป็นแต่ละ Channel ของเขานะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่เราก็สั่งงานผ่าน Alexa ได้แล้วนะครับ <coughs> หมายพอดีเรียกชื่อเขาก็จะขึ้นมาแล้ว ทีนี้วิธีการสั่งเสียงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเปลี่ยนชื่อนี้ให้ดู ผมเปลี่ยนชื่อว่าเป็นอะไรดี อืม เป็น L I G H T เป็นไลท์ธรรมดาก็ได้ อ่า นะครับ เนี่ยครับ อ่า เห็นครับ เมื่อกี้ Channel นี้เมื่อกี้เราเปลี่ยน ปึ๊บ ใช้ ปึ๊บ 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 อ่ะ เดี๋ยวเราลองสั่งด้วยเสียงเลยนะครับ แค่นี้เองครับ ไม่มีอะไร พอเรา Discovery เสร็จปั๊บ เราก็ทำการกดปุ่มเปิดปิดนะครับ บน Alexa ก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นเราเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อนะครับ ของ Relay เดี๋ยวเราจะสั่งงานนะครับ เราเปลี่ยนชื่อแปลว่า Light นะครับตอนนี้ Alexa turn on light
Okay.
นี่ครับ Alexa turn off light
Okay.
นี่ครับ อันนี้คือตัวอย่างหนึ่ง Channel นะครับ ส่วนอีกสาม Channel เราก็ทำเช่นเดียวกันนะครับนะครับ อาร์ วาย สอง อาร์ วาย สาม อาร์ วาย สี่ เราก็เข้าไปนะครับ นี้รีเลย์ตัวที่สองนะครับอ่านี่สังเกตสังเกตว่าผมไม่ได้เปลี่ยนชื่ออะไรทีนะครับ ผมก็สั่งกดนะครับบนตัวแอปเขาอืมอ๋อและผมลืมบอกไปว่าที่สำคัญนะครับ state นะครับบนแอปพลิเคชันของเรานะครับ ก็จะอัปเดตเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมเปิดไว้ Channel ที่สองนะครับเดี๋ยวมาดูใน Mobile Application IoT เอส พี ซี เรานะครับเดี๋ยวนะรอแป๊บนึงแป๊บแป๊บเดี๋ยวเราลอง test อีกทีนะ Alexa turn on light
Okay.
อ่านี่นะครับ Relation ที่หนึ่ง Alexa turn off light
Okay.
นี่ครับ สถานะบน Mobile Application ก็จะอัปเดตตามคำสั่งเสียงที่เราเปิดปิดนะครับ หรือเราจะเปิดปิดผ่านมือถือได้เหมือนเดิม แล้วเราเปิดผ่านมือถือเราไปสั่งให้เขาปิดให้ด้วยเสียง Alexa turn off light นี่นะครับ
Okay.
ก็สรุปว่าตอนนี้จะเป็นเฟิร์มแวร์ beta นะครับ เราก็จะ run test เอาไว้นะครับ เป็นหลักหลาย ๆ เดือนนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นหลักปีนะครับ เพื่อดูว่าเราก็จะต่อผ่าน ยู พี เอส นะครับ เพื่อดูว่าเมื่อไฟไม่ตกไม่ดับอะไรเนี่ย คือความเสถียรอะไรเขาจะอยู่ได้ระดับไหนนะครับ จากอุปกรณ์ที่ผ่านๆมาที่เรากว่าเราจะล้นขายออกไปเนี่ย เราทำการทดสอบไม่เป็นแรมเดือนแรมปีนะครับ ก็ก่อนหน้าแล้วก็ผ่าน เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็หลังๆ เอ พี ไอ ตัวนั้นซึ่งง่าย แต่มันก็จะติดปัญหาเขาก็มาลดจำกัดตัวแอปเล็ตลงมานะครับ ก็ไม่ได้ออกชื่อนะครับ ก็เพื่อนๆคงจะทราบแต่ขึ้นด้วย I นะครับ ไอ เอฟ ทีนี้วันนี้เราก็คิดมานานว่าเออถ้าเราไปผ่านเขาเสมอเนี่ย อนาคตมันก็ไม่วันใดวันหนึ่งมันก็จะมีข้อจำกัดถูกไหมครับ เดี๋ยวเราก็เลยพยายามทำเฟิร์มแวร์เราให้ support หรือว่าให้โปรโตคอลของเราเนี่ยรองรับกับเขาโดยตรงนะครับ ซึ่งจริง Google Nest เราก็มีนะครับที่ Google Assistant อะไรเนี่ยนะครับ อย่างเช่น โอเค Google นะครับ เราก็จะมีอีกลูกหนึ่งนะครับ เราก็แต่เรา test มาแล้ว เราพบว่าเราสั่งงานผ่านตัว Amazon ตัวเนี้ยนะครับ มันทำงานด้านเสียงค่อนข้างจะไวนะครับ แล้วก็ ความคมชัดความเสียงอะไรเขาก็จะฟังได้ดีนะครับ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ในการนำเสนออุปกรณ์จากทางเรานะครับ ก็ถ้ามีอะไรชี้แนะแนะนำนะครับ หรือจะสนับสนุนนะครับ อุปกรณ์ที่ระบบ IoT พัฒนาโดยคนไทยนะครับ ผมก็กราบขอบคุณมาณที่นี้เอาไว้เลยนะครับ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะครับ เราก็จะเป็นสินค้าในแบรนด์ของคนไทยนะครับ ที่ไม่ต้องพึ่งพาต่างชาตินะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ